ต้มยำอมรินทร์วันอังคารนี้พบกับหมอผีฝีปากกล้าที่พร้อมท้าชนทั้งคนและผีหมอปลามือปราบสัมภเวสี
คุณไปแฉชาวบ้านเขาว่าว่านั่นร่างทรงปลอมไม่มีทางจะเป็นจริงได้หลอกคนเนี้ยมาหลอกลวงคนร่างทรงทั้งหลายไม่รุมกระทืบคุณเหรอ
แล้วกลัวที่ไหนล่ะพี่ก็ไม่ได้กลัวนี่
แน่
แต่ขอโทษไอ้ที่ไม่ไม่กลัวเนี่ยคนอื่นเขาห่วงแทนเพราะว่าเขาอะถูกส่งแบบขู่จะฆ่ามีคนขู่จะเอาปืนมายิง
อย่างนั้นเลย
ผมไม่สนใจว่าจะมายิงผมผมก็ไม่กลัวตายอยู่แล้ว
และอร่อยกับร้านอาหารไทยอีสานที่เปิดมานานถึง สิบห้า ปีกับร้านฐิตารี
ขาหมูโบราณตุ๋นจนเปื่อยนุ่มเลยเรียกว่าละลายนะครับใช้วิธีแบบโบราณก็คือใช้เตาถ่าน
ตบท้ายด้วยร้านขนมหวานที่ทานแล้วฟินสุดๆกับร้าน Smitten Sweet
ขอบอกว่าชูครีมอร่อยมาก
ทั้งหมดนี้เที่ยงครึ่งในต้มยำอมรินทร์